อ็มตายแล้ว
จะขึ้นไปยังไงผมลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
โหมันเก็บปืนกูไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวซื้อใหม่ได้
ไม่ได้ดิโหเอ้ย โหไอเวนนี่มันอยู่บนหลังคา
แค่หมีคน
มันมีปืนด้วย
เฮ้ย
เอ้า
เช่โดนอยู่ไหนวะ
ไอเชดโดนใต้ข้างใต้มันมีปืนเต็มเลยเวนพวกเนี้ย
ปืนอยู่ เก็บปืนอยู่ที่เก็บปืน
เดี๋ยวรอ skill หมามัน
แต่อะไรที่
มันขี้โกงกูว่า มันเหาะหนีแล้ว
ใครห่อวะ
ไอเวนพวกที่ยิงไอเชดอะ
เอ็มอยู่ที่ไม่ดูคนอื่นอยู่กินมั่วอะไรแล้วตอนนี้ <laughs> มั่วเละเทะแล้ว
<laughs>
ดูคนอื่นไม่ได้ดูได้แต่คนในทีม
ไอ้นุโดนปล่อย skill แล้วมันอยู่แถวไอ้นุแน่เลย
หายตัว ซ้ายนั่นแหละข้างล่าง
เฮ้ยออกมาอยู่ข้างนอกว่ะ
เอ็มมึงเก็บ tag กูยัง
ยังเลย
เฮ้ยทำไมมึงมึงไม่เก็บ tag เพื่อนวะ เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไอ้เหี้ยหมากันเลยเนาะ
เอ็มนายรู้จักทีมเวิร์กไหมวะ
ไปหมา
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคไอ้บาโว
เออ
เอ้า
ไอ้เหี้ยหมาวิ่งกลับทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเหลือแต่หมาน้อยสัตว์ไอเอ็มโดนเหรอ
ที่โล่งนี่แม่งอยู่หลังกำแพง
อยู่ไหนอะ
เออข้างบนนั่นแหละ ไอเชษอยู่ไหนอะ ไอเอ็มอยู่ฝั่งนู้นหนู ไอเอ็มมันบินไปไกลกว่าเพื่อน
นี่นี่นี่อยู่ข้างๆนี่
อีกกี่วิอีกกี่วิบิน
สองนาทีสองนาที
สองเลยเหรอ
เออ
ไปหนึ่งรอ skill มา
ไอไอเอ็มมันอยู่ข้างถนนน่ะ
ครับพี่
เรือมันอยู่ตรงนู้นมันบินไปไกล
อยู่
แม่งจะเอา
นอก
ข้างหน้าน้าเลย
หมาด้วย
หมู่บ้าน
อยู่ข้างหน้าน้าที่น้าหันหน้าไปอ่ะ ปลาได้สวยตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเสือพานเลย
สวย แม่งมี sniper ส้มเลยมาทางซ้ายนุ
ซ้าย ซ้าย
นุซ้าย
ไอ้เหี้ย
หมา
ไม่
ตัว
แม่งมีหมาด้วย
หมามันได้ไงวะ
เปลี่ยนจุดแล้วต้องเปลี่ยนที่แล้วมันรู้จุดแล้ว
สัตว์
อะไรมายิงหมาอยู่ ตัว
อย่างน้อยถ้าคนได้เกิดตอนเนี้ยกูยังตายก็ไม่เป็นไรไง
โอ้โหพระเอกมาก
เพราะว่าเดี๋ยวก็มันได้กลับมาช่วยใช่ไหมล่ะ แต่ก็เลยไม่ไม่กล้าจะบุกตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนใจเย็น
นี่พระยังไม่ใจดีเท่านี้เลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวตายกันหมดเนี่ย
โหอันนี้ต้องอัดไว้เนี่ยยุทธยุทธการโผ
หรือเราจะทุบหม้อข้าวหม้อแกงเลย
แอบเลย
อืม ใจเย็นอย่าวู่วาม
เราบอดยังอ่ะ
ไปตามหมาไปดิ
จะตามทำไมอย่าต้องตาม
ตามผ้าไปไปจุดนู้นขึ้นผ้าไป
แท็ก
ไปไปเลยไปเลย
ผ้านู้นจะได้จะได้ล่อนลงได้
หมดด้วย
เออข้ามข้ามหาเอ็มอ่ะ
ขึ้นผ้าไปดิวิ่งล่าง
<laughs> ขับไปโฉบเลยซ้ายมือมันอยู่ตรงถนนผมอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เราต้องอ้อมหน่อยดีเว้ย
อ๋อมันดิ่งลงมา
ไม่รู้อะไรเลย เอ้ยเป็นไง
เอ้ยต้นไม้จะแม่สังสีไอ้เหี้ยทุกที
เฮ้ยอีกสองวิโอ้โหหน้าสแกนเอ็มเว้ยไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ลงลงเร็วตายเร็วอ่ะ
ให้เราลงไหน
เห็นกูมาแล้วเปล่า ลงเลย
โอเค
เราสอนเข้าในวงเลยเจอในวง
โอเคโอเค
เอ้า กูอะไรของกูเนี่ย
ทำไมวงมันเร็วจังวะ
ตอนที่ วิ่งมาแล้ว
ฮะกูบ้าแล้วเชษ
อ่าเดี๋ยว
ถ้าโดนยิงไม่ต้องมาช่วยนะ ถ้าป่วยไม่ต้องเดินมาหา
<laughs>
เป็นไง กูน่าจะวิ่งได้อีกสักหน่อยหนึ่ง
หารถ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 
เจอรถถังก็ดิ
วงบีบแล้วตาหนูทำไร
สไลด์ไปเนี่ย หาเหลี่ยมสไลด์ขึ้นมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ่าโล่งอยู่กู
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหแน่นอน
เอ็มเครื่องบินมาอย่างเนี่ย
สามสิบวิ แต่เดี๋ยวไป airdrop นี่ดีกว่าตรง practice practice
ภาษาอังกฤษเก่งอยู่นะ
practice range อ่านได้ไม่เคยแปลได้เลยยังไม่เคยจำคำแปลเลย
<laughs>
ต้องนี่เด็กสารศาสตร์เนี่ยเด็กสารศาสตร์เขา ถึงจะ ซิ่วมาแต่ก็ยังใช้ได้อยู่
เฮ้ยกูโดนโจมตีแล้วแหละ
ชิบหายแล้วเธอเสียงคนเสียงเท้า
มีคนมีรถมีรถไอ้เควิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่งขึ้นข้างบนวิ่งขึ้นข้างบน
แม่งไล่ยิงกูละ
วิ่งไป
Airdrop has been delivered.
กูกดสแกนไปแล้ว ดีนะมีตัวสแกน เฮ้ยกูเจอมึงยังวะ
โหเป็นการสกีที่ไกลมากเลยเนี่ย
หลัง หันหลังหันหลังหันหลัง ในบ้าน บ้านนี้ บ้าน จะเอารถมีคนจะเอารถมีคนวิ่งมาที่รถ
เอาอยู่ตรงกูแล้วนี่หว่า
ขึ้นรถเลย จะขึ้นรถไหม
ร่วง ใครยิงตัวข้างล่างร่วงวะตัวหนึ่งอะที่อยู่นอกบ้านอะ
ไปเชษนะ
โอเคสวยสองตัวร่วงแล้วใช่ไหมในบ้านร่วงแล้วตัวหนึ่ง แต่น่าจะมีอีกข้างนั้นอะ
ไม่มีแล้วตรงนี้สแกนแล้ว ปลอดโปร่ง
มีแค่สองตัวพี่
อืมไม่มีแล้ว
ให้หมาใกล้ให้หมาใกล้ <laughs> หมาหิวหมาหิว เฮ้ยหลังหลังหลังเข้าหลังเข้าใช่ เอาอีกตัวอยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยมีตัวนี่ มันเป็นบอทหรือเปล่า
โอ้ยอยากได้กระเป๋าอ่ะ ตรงนี้มีสกีนะใครยังไม่ได้
เทศเราต้องไปวงปะ เฮ้ยมันมี airdrop อยู่นะตรงนั้นน่ะ
เอ็มเอ็มหาหาหาวิธี regroup เฮ้ยเชี่ย เชฟไปไหนรับเอ็มอ่ะ
ไปไหนอะ
เชฟ อ่ะ
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปหามันข้างในใกล้ๆตรงนั้นน่ะใกล้ๆแคสอ่ะ
โอเค โอเค
เอ็มกูมาแล้ว มึงไม่ต้องกลัว
<laughs>
<laughs>
รถใหญ่กว่าอีก
เฮ้ย มึงขิงเหรอ
<laughs>
ไอ้กระสุน ไล่ไปมั่งวะ
มีกล่องสีฟ้านะ
เปล่ากระสุนขาวอ่ะ
เอ้าไปไม่ได้เอ็มมารับหน่อย
ไหนอะอ้าวเวรครับ
รถติดสะพาน
ไอ้ดอกตกแล้ว
ไปเลยเอ็ม ไปหาเพื่อนเราเฮ้ยข้างหน้ามีรถถังนี่ไม่ใช่
เอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีรถเนี่ยโดดมาเลย
ไปโดด
อยากได้กระเป๋ามากเลยอะ
เฮ้ยนะเราไปนี่กันดีกว่าวะ
เอ๊ะอยู่ไหนอะ ไป airdrop ใช่ปะ
ไม่ airdrop ไปตอนนี้โดนแน่เลยผมว่า
อย่ากลัวดิ
ต้องต้องกวนกวนหน่อย
ไม่รอเชษก่อนนะ
เมียน mark รอแล้วนี่ไงเล่า
เอาไงจะเข้าไปข้างในไหมไอ้ดอก เข้าเปล่า
Be careful.
เฮ้ยมีคนล่องหน
ออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
มีคนล็อกผลแล้วออกก่อนนะแต่เคดีไม่ลงรถ
กูไม่ลงอยู่แล้ว กูเชื่อมือมึง นี่กูแอบในรถด้วยไม่ยิงด้วย
ไป drop เลยปะ
นะ
กลัวกลัวมันจะ mark ไว้เปล่าวะไอ้เหี้ยเสียวว่ะ
หมาอะไรวะ
airdrop ตรงเนี้ยโคตรอันตรายเลย
เฮ้ยเสียงรถ
มึงต้องกลับลำ
ไปตะเคเร็วตะเคเร็ว เคเร็ว
กูขึ้นรถแล้วมึงอะทำอะไรอยู่
ไปก่อนดีกว่าปะ
ไอเชษอะ
รอรอมันนึงรอมันนึง
เฮ้ยรอเชษด้วยดิ
มามามาตรงนี้ไม่ได้ดิต้องไปต้องไปตรงอื่น
ตรงนี้มีมอไซค์
รอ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 
ไปก่อนผมไปก่อนอยู่ไม่ได้
The revived flight will arrive in
หนูหนูตรงนั้นมีมอไซค์อะรอเชษได้นี่
รถเจอรถตะเคเจอรถตะเค
กูรอตรง airdrop เชษกูรอตรง
ทำไม
airdrop
เนี่ยไปหามันดิตามไปตามมันไป
เฉียวกระเป๋าไม่มี
ไปตรงนี้ได้อยู่
เชษมาปืนแต่งได้อยู่แล้ว
มานี่เร็วมานี่เร็ว เฮ้ยนางงนางงนางงทิ้งปืนลูกกระสุนสีน้ำตาลให้หน่อย
เอาสรุปยังไงไอ้เชษจะมานี่เปล่า
นี่นี่นี่ผมมาหาที่ที่ตำแหน่งพิวๆให้แล้วเนี่ยมาเร็ว
ไม่เชษจะไปเอาปืนแต่ง
อะไรเหรอ
airdrop
เออไปเอาไปเอา airdrop มาเดี๋ยวค่อยมานี่ไง
Chip terminal is almost ready.
สนุเอาลูกกระสุน heavy ให้หน่อยดิ
มีสองร้อยนัดเองสองสามร้อยนัดเอง
จริงเหรอ
เออ
กูก็มีน้อยไง
ไอ้เฮ้ยแม่งเก็บ skill ไม่ได้แล้วดีกว่าตอนเนี้ยวงบีบแล้วด้วย
Airdrop has been delivered.
นะวงบีบแล้ววงบีบแล้ว ตะเค ตะเค
โอ้มอไซค์ก็ขับยากใช่ไหม
ตะเคอยู่ไหน
ใช่ไหม
อยู่ที่รถไง
แฮกเกอร์อยู่เปล่าแฮกเกอร์อยู่เปล่าแฮกเกอร์มีอยู่เปล่า
ไม่มีคนตรงนี้โล่ง
เช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าพร้อมใช้เปล่า skill อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปขอกูหากระเป๋านิดนึงก็ดี
พร้อมดิ
เอา skill พร้อมใช้นะเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใช้นะอย่าเพิ่งใช้นะรอก่อน
เออ
The last revived flight will
airdrop ไอเค
เอาไง
airdrop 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 ข้างใน
arrive in one minute.
มีกระเป๋าบ้างปะวะ
airdrop นอก
เช่เจอกระเป๋าบ้างไหม
เจอเลย
นะ airdrop ไปเอาเปล่าปะ
มีตัวมานี่
เฮ้ย
แต่เคเอา airdrop ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเสียกระบวนทัพ
ขอให้มึงมีกระเป๋านะไอ้ห่า เออมีกระเป๋าแล้ว
Use an adrenaline shot now.
รอยิงดีกว่า เพราะมันเก็บ airdrop มันต้องขึ้นเขาอยู่แล้ว
airdrop กูอยู่จุด airdrop
อ้าวงั้นเราต้องไป airdrop แล้วดิ
ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ airdrop มันตรงกลางนะแต่เชฟต้องออกมาเชฟโดนยิงเชฟโดนยิงออกมาเอาตัวรอดมาก่อน
เอาเดี๋ยวออกมีคนมีคนมีคน
งงอยู่นี่นะ
เฮ้ยเหี้ยกูโดน เชี่ยมปล่อยหมาใส่กู ชิบหายแล้ว
กูไปรับ
นี่เดี๋ยวกูยิงล่อมัน
หายแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งโคตรเยอะมาเป็นตี้เลย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้นี่หว่า วงเล็กอ่ะ
ที่ตัวกูที่ตัวกูที่ตัวกูเดลินลืมเลยที่ตัวกูเดลินอะเดลินที่ตัวกู
ไม่ไม่ไม่ กูพอมีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาก่อน
เอ็มเอ็มอยู่ไหน
อันตราย
ตามไปมาตามมึงไป
กำลังจะเอาไปเอาการ์ดเชฟไม่ได้เลยไม่ทัน
ไม่ได้มาตามมึงไปแล้วมาตามมึงไปแล้ว กำลังหันหน้าหามันเลย นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละถูกแล้ว
เนี่ย
นั่นแหละมึงปล่อยถูกแล้วไอ้เอมาปล่อยถูกแล้วมันหนีแล้ว มันหนีลงเขาฝั่งนู้นหนีลงเขาฝั่งนู้น
เฮ้ยตายแล้วนี่หว่า
เออวงมันเล็กแล้ว
แล้วเดลินอยู่อยู่ยังอยู่ตัวนึง
เฮ้ย
Use an adrenaline shot now.
อยู่ตัวนึงยังมี ตัวนึงยังมีตัวนึง
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
อยู่ตรงจุดกูเลยอยู่ตรงจุดกูเลย
เอเอ็มอยู่ข้างหลัง
อยู่ตรงจุดกูเลยนอนอยู่ตรงจุดกูนอนอยู่ตรงจุดกูนอนอยู่ตรงจุดกูนอนอยู่ตรงกล่องกูเลยนอน
ห้าตัวเลย
นอนอยู่ตรงกล่องกูเห็นกล่องกูเปล่า
Airdrop has been delivered.
กล่องกูเปล่านอนอยู่ตรงกล่องกู
ห้าตัว
Down to the last five teams.
อะดรีลีนอะดรีลีนลืมอะไรของกูอะ
Almost ready.
ออกออกจะยืนนิ่งออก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 
เอ็มอยู่ไหนวะ
ไปฝั่งนู้นระวังขึ้นบนขึ้นบน
ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
มีคนสไนมา
ออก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 
หนึ่งแปดสี่
อ๋ออยู่บน เขาเห็นแล้ว
The safe zone is collapsing.
เย็ดแม่เอ้ยอยากได้สไนว่ะ
สี่ตัวเลย
เฮ้ยวงมาวงมาไปไปไปหาเข้าหาจุดเข้าวง
เอโดนแล้วตัวขวาสุดตัวขวาสุด
ยากเลยอ่ะมันอยู่บนเขาหมดเลย
ยิงตัวขวาสุดยิงตัวขวาสุดยิงตัวขวาสุดตัวขวาสุดนิ่งสุดแล้วตัวขวาสุดนั่นแหละยิ่งนิ่งสุด
ใคร
มันเป็น sniper
เฮ้ยตัวนี้มามาเพียบมาเพียบ
ทางขวามีคน
มาสองตัว
เอ้า
Engaging the enemies.
มาสองตัวมันกวาดเรียบเลยอ่ะเอ้ย
มันอยู่บนเขาด้วยเราทำอะไรไม่ได้
ไปเลยไปเลยเอ็มไม่ต้องชูแล้วไปเลย
Flashbang grenade incoming. Proceed with caution.
โหมึงปาทั้งระเบิดทั้งอะไรหาอะไรเต็มไปหมด
เอ็มบนเขาสามตัวเลย sniper นี้มันไม่นิ่ง
เออให้กูตายด้วยระเบิดมึงก็ยังดีมา
Your teammate has been
ไม่มีตัวหายตัวด้วย
อย่างนัว
ตามมึงมาอยู่
มาแล้วต้นมาแล้ว คนแน่เลย น้ำเหมือนตะวัน
ทำไมหันหน้าทางนั้นเอ็ม
นิ่งก่อนนะใจเย็นผมหลอน
มาหันออกไปทางนู้นนี่ที่วงมันอยู่นู้น
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่อยากขยับ ผมกลัวไอ้ตัวตัวที่มันล่อนมันล่อนหาอยู่ไงว่ามันเหลือตี้งเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ยซ้ายซ้ายบนเขาซ้ายบนเขาตัวนึง
ใช่เหรอ
เออ
Chip terminal is almost ready. Cluster strike incoming. Target locked.
สวย
ข้ามข้าม
ขวามีตัวด้วย
The safe zone is collapsing.
ไม่ได้แล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว
วงมาวงมาสกีสกี
มาขวาขวาข้างล่างข้างล่างขวาขวา
ลุยเลยครับ
Only two teams left. Getting close to victory.
ไปทางขวาครับพี่น้อง ขึ้นสูงไว้ขึ้นสูงไว้ ขึ้นตรงยอดเขาอินทนนท์ครับทหาร มาแล้วขวายิงยิง
เฮ้ยเอเคยังรอ
สุดยอด
โดนวงโดนวงมาแล้วนะเมื่อกี้เรื่องมันเหลือไม่เยอะแล้ว
สวยสวยสวย
เฮีย the winner
The winner
สุดยอด
ว้าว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 
โหนี่ นี่ไหว